เหตุการณ์พลิกชีวิตสาวใต้ไปเยี่ยมญาติ สุดท้ายได้รับบทบาทนี้ชื่อเสียงโด่งดัง บทบาทหนึ่งในหนังไทยยุค สิบหก มม หรือที่เรียกว่ายุคมิตรเพชราที่ได้รับความนิยมมากที่สุดไม่แพ้บทบาทอื่นๆนั่นก็คือบทดาวยั่วครับดารานักแสดงที่มารับบทดาวยั่วนั้นต้องมีสวดทรงองค์เอวที่สมัยนั้นเรียกว่างามเหมาะงามสมทั้งเนื้อนมไข่ไฉไลทุกองคาพยพ หน้าที่ของดาวยั่วก็คือยั่วครับยั่วยวนพระเอกให้หลงรักยั่วโมโหนางเอกให้หลงชังและนางเอกยุคนั้นก็ไม่ค่อยเกลียดใครชังใครง่ายๆด้วยสิครับนอกจากยั่วยวนและยั่วโมโหแล้วดาวยั่วยังทำตัวเป็นนางมารร้ายคอยอิจฉาริษยาคอยขวางทางรักของนางเอกคอยเจ้ากี้เจ้าการวิดวายกระตู้หูทั้งเรื่อง เสื้อผ้าหน้าผมของดาวยั่วนั้นต้องโป๊นิดเปลือยหน่อยนะครับพอให้ผู้ชมผู้ชายได้ชุ่มชื่นใจกันพอหอมปากหอมคอ ดาวยั่ว top three หรือสามอันดับต้นๆในยุคนั้นคือปริยารุ่งเรืองชฎาพรวชิรปราณีและแก่นใจมีนกนิษฐ์ ถัดมาก็มีคมพัฒน์อัธยามาลารินบุญนาควาสนาชลากรดลนภาโสภีอุไรวรรณจันทิพย์นาฏนดามานีมณีวันและอีกมากมายหลายดาวครับ และหนึ่งในจำนวนนั้นคือเธอคนนี้ หยาดรุ้งระพี หยาดรุ้งระพีเป็นดาวยั่วดาวเซ็กซี่ชื่อดังในหนังไทยยุค สิบหก มม หรือที่เรียกกันว่ายุคมิตรเพชรา หยาดรุ้งระพีมีชื่อจริงว่านาตยาคล้ายอุดมชื่อเล่นเปียเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังคุณพ่อคุณแม่มีฐานะดีส่งเสียให้เธอเล่าเรียนจนจบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีตรังวิทยา เปียชอบเล่นกีฬาและร้องเพลงครับ วันหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขณะอายุ สิบเก้า ปีโชคชะตาได้นำพาเปียเดินทางจากตรังเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อเยี่ยมคุณน้าทำให้เธอได้พบกับโกวิทศรีตรายันความสวยน่ารักของเธอเตะตาต้องใจโกวิทเป็นอย่างมากพอโกวิททราบว่าเธอร้องเพลงได้จึงชวนไปร้องเพลงที่พุทธชาติไนท์คลับ ร้องได้สองเดือนก็มีคนพาไปฝากไพรัตน์กสิวัฒน์ซึ่งกำลังจะสร้างหนังเรื่องสันกำแพงอยู่พอดีไพรัตน์เห็นหน่วยก้านดีจึงให้เธอแสดงหนังเรื่องสันกำแพงทันทีและโกวิทศรีตรายันคนที่ชวนเธอไปร้องเพลงที่ไนท์คลับนั่นเองเป็นคนตั้งชื่อให้เธอใหม่จากนิตยาคล้ายอุดมเป็นหยาดรุ้งระพี ถึงตรงนี้นะครับมีผู้สันนิษฐานว่าชื่อนี้ตั้งตามชื่อเพลงหยาดรุ้งของชรินทร์นันทนาครซึ่งกำลังฮิตและโด่งดังมากในเวลานั้น ความที่หยาดรุ้งเป็นนักแสดงใจกล้า สามารถแสดงบทเปลือยบนจอหนังได้อย่างใจถึง คือฉากเปลือยกายเล่นน้ำในลำธารในเรื่องสันกำแพง หนังเรื่องแรกของเธอ สร้างความตะลึงให้กับผู้กำกับและทีมงานเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เธอโด่งดังขึ้นอย่างรวดเร็วชั่วข้ามคืน จากนั้นหยาดรุ้งก็มีผลงานตามมาอีกหลายเรื่อง เช่น ป่าช้าแตก และแม่นาคคะนองรัก ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เรื่องสี่สิงห์อีสาน และเสือภูพานในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เรื่องสองสิงห์เจ้าพยัคฆ์ชาติเหมราช และไอ้เบี้ยว ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และเรื่องหมอกฟ้า ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้น หยาดรุ้งระพี ดาวยั่วใจกล้า แต่ทว่าเธอกลับอยู่ในวงการได้ไม่นานครับ เมื่อชื่อเสียงค่อยๆลดน้อยถอยลง เธอจึงค่อยๆเฟดตัวเอง ออกจากวงการไปในที่สุด บางข้อมูลบอกว่าหลังออกจากวงการแล้ว เธอได้ย้ายไปอยู่ที่เยอรมันครับ หากผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพทราบข้อมูลปัจจุบันของคุณหยาดรุ้งระพี ช่วยคอมเมนต์แจ้งข่าวแก่กัน ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากคุณรักหนังไทยและดาราไทย เราคือเพื่อนกัน ขอให้มีความสุขมากมายครับ